กองพันเสนารักษ์ที่13เรื่องการถอดชุด PPE ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ หลังจากนั้นถอด face shield โดยจับสายด้านหลังของ face shield แล้วทิ้งลงถุงขยะติดเชื้อ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ รูดซิปจากบนลงล่าง ถอด hood โดยจับ hood ชั้นนอกดึงไปด้านหลัง ถอดชุดป้องกัน โดยสัมผัสเฉพาะด้านนอก ไม่สัมผัสด้านใน ถอดถุงมือชั้นนอกและถุงคลุมเท้า พร้อมชุดป้องกัน ดังภาพ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ ถอดถุงคลุมผมพร้อมถุงมือชั้นใน โดยจับถุงคลุมผมด้านนอก แล้วนำมาไว้ในอุ้งมือข้างใดข้างหนึ่ง หลังจากนั้นถอดถุงมือข้างที่วางถุงคลุมผม โดยจับด้านนอกถุงมือ โดยม้วนด้านในออกมาด้านนอก ระวังด้านนอกถุงมือสัมผัสผิวหนัง ถือถุงมือข้างที่ถอดแล้ว ไว้ในข้างที่ยังไม่ได้ถอด ใช้นิ้วข้างที่ถอดถุงมือแล้ว สอดเข้าไปในถุงมือ โดยไม่สัมผัสภายนอกถุงมือ ทิ้งลงถุงขยะติดเชื้อ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ ถอดแว่นตาป้องกัน โดยจับที่ปลายขาแว่น ทิ้งลงถุงขยะติดเชื้อ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ ถอดแมส N95 โดยจับสายคล้องหู หรือสายแมส N95 ดึงออกโดยไม่สัมผัสหน้ากาก ทิ้งลงถุงขยะติดเชื้อ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ ข้อเน้นย้ำ ห้ามให้ด้านนอกของชุดป้องกันสัมผัสร่างกาย และควรอาบน้ำทันทีที่เสร็จภารกิจ